สวัสดีค่ะ อุนะคะ กนกวรรณว่องวิทยาค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ เฮ้ย อัตราเงินเฟ้อเริ่มมาแล้วนะ แล้วราคาทองคำจะไปในทิศทางไหน เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ คลิปนี้เราได้รับการสนับสนุนจาก MEM Capital Partner ค่ะ เพจที่ให้ความรู้แล้วก็เคล็ดลับเกี่ยวกับการลงทุนในตลาด Forex ค่ะ มาดูข่าวที่น่าสนใจประจำสัปดาห์นี้นะคะ ที่ทั่วโลกจับตามองก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งที่เป็นเกี่ยวกับภาคของนโยบายการคลังนะคะ เขากำลังคิดกันอยู่ว่า เอ๊จะให้การสนับสนุนที่ หกร้อย ดอลลาร์ต่อสัปดาห์ สี่ร้อย หรือ สองร้อย แต่ให้แน่ๆค่ะ อันนี้ต้องมาติดตามกันนะคะ ต่อไปก็คือความขัดแย้งระหว่างสหรัฐกับจีนค่ะ เรื่อง TikTok เรื่อง WeChat อันนี้ไปติดตามต่อนะคะ แล้วก็มีการทบทวนเรื่องเกี่ยวกับข้อตกลงทางการค้าสหรัฐกับจีนเฟสหนึ่งที่ล่าสุดก็บอกว่าจะประชุมกันในวันที่ สิบห้า นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็เลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดค่ะ แต่ว่าเป็นในทิศทางที่ดีนะคะ มองว่าสหรัฐเองก็ยังต้องการผูกมิตรทางด้านการค้ากับจีนอยู่ อีกอันนึงก็คือ การประชุม FOMC ในวันที่ ยี่สิบ นี้นะคะ ก็ต้องมาดูกันว่าเฟดจะยังคงนโยบายการเงิน แล้วก็คงอัตราดอกเบี้ยในระดับใกล้ศูนย์แบบนี้อีกนานแค่ไหนนะคะ แต่ส่วนตัวมองว่าคงจะไปอีกสักปี สอง ปีนะ แล้วก็อีกข่าวนึงค่ะ เป็นข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนที่ชื่อว่า Sputnik ไฟว์ นะคะ ของรัสเซีย ที่จะมีการเดินหน้าผลิตล็อตแรกในอีก สอง สัปดาห์นี้ค่ะ เป็นข่าวดีค่ะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจในสัปดาห์นี้ที่ต้องจับตามองนะคะ ตัวเลขแรกก็คือ จี ดี พี ไตรมาสสองของญี่ปุ่นค่ะ ที่คาดการณ์ออกมาก็ติดลบแน่นอน เพราะว่าเจอวิกฤตโควิด สิบเก้า เนาะ อีกตัวเลขหนึ่งก็คือตัวเลขเงินเฟ้อของ อี ยู ยู เค แล้วก็แคนาดานะคะ และตัวเลขที่สามก็คือ Manufacturing พี เอ็ม ไอ Service พี เอ็ม ไอ Composite พี เอ็ม ไอ ของ ยู เค แล้วก็เยอรมนีค่ะ ที่มีทิศทางที่ดีขึ้น เดี๋ยวเราจะไปพูดกันตอนท้ายคลิปนะคะ มาดูกราฟนี้กันค่ะอันนี้ก็เอามาให้ดูทุกๆสัปดาห์นะคะ นี่เป็นสัปดาห์ที่สามแล้วให้ดูก็คือ Daily Indicator นะคะ ที่รวบรวมของประเทศเศรษฐกิจขนาดใหญ่นะคะ ที่ของ Bloomberg เอามาวิเคราะห์ในทุกๆสัปดาห์ จะเห็นว่าในช่วงที่ทั่วโลกเกิดโควิด สิบเก้า เศรษฐกิจก็จะปรับตัวลงใช่ไหมคะ แล้วผ่านไป หนึ่ง เดือน สอง เดือน สาม เดือน สี่ เดือน มาเดือนนี้แล้วค่ะ จะเห็นว่าเศรษฐกิจก็เริ่มค่อยๆฟื้นตัวอย่างช้าๆนะคะ แต่ให้โฟกัสอันนี้จะเห็นว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเป็นของ ยู เอส นะ เส้นสีเขียวเป็นของเยอรมนี เยอรมนีเป็นพี่ใหญ่ในสหภาพยุโรปใช่ไหมคะ จะเห็นว่าเส้นสีเขียวเนี่ย ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ย ทำไมยูโรถึงแข็งค่ากว่า ยู เอส นี่เป็นคำตอบ จะเห็นว่าภาพรวมของเศรษฐกิจโดยเอา indicator ทุกๆตัวเนี่ยมามาวางเอาไว้เนี่ยจะเห็นว่ากราฟของเยอรมนีเนี่ยปรับเพิ่มสูงขึ้น ถ้าเทียบกับสีน้ำเงินที่เป็นของอเมริกานะคะ เห็นไหมคะเขาอยู่สูงกว่า ก็เป็นทิศทางที่บอกเราว่า เงินยูโรแข็งค่ากว่าเงิน ยู เอส ในช่วงที่ผ่านมา แต่ว่า ตอนนี้มีอะไรที่น่าจับตา คุณเห็นไหมตรงเนี้ยมันเริ่มเป็นเส้นตรงอ่ะการที่เศรษฐกิจเนี่ยจะฟื้นตัวแบบรวดเร็วเนี่ย เฮ้ย ถ้ามันขึ้นเส้นตรงแบบนี้แปลว่ามันจะฟื้นตัวนะ แต่จะค่อยๆฟื้นตัวแบบช้าๆ ทีนี้พอการฟื้นตัวแบบช้าๆ ผสมกับนโยบายการเงินที่ผ่านมาของแต่ละธนาคารกลาง เรามาดูภาพนี้กันค่ะ ตัวเลขล่าสุดของ Manufacturing พี เอ็ม ไอ กับ Service พี เอ็ม ไอ แล้วก็ Composite พี เอ็ม ไอ ของทั่วโลก จะเห็นว่าตัวเลขล่าสุดมันเกิน ห้าสิบ แล้วตัวเลข พี เอ็ม ไอ เป็นดัชนีชี้นำเศรษฐกิจใช่ไหม ถ้ามันเกิน ห้าสิบ ก็แสดงว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว คุณจะเห็นว่าตัวเลขเดือนนี้เป็นยังไงเนี่ย ทั่วโลกเกิน ห้าสิบ แต่ไม่ได้ทุกประเทศนะคะ อันนี้พูดถึงภาพรวมทั่วโลก ทีนี้มาดูเกี่ยวกับ Consumer Intermediate แล้วก็ Investment ก็ปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกันทั้ง สาม ธุรกิจ เห็นไหมคะ เกิน ห้าสิบ เมื่อเศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัวสิ่งที่ตามมาคืออัตราเงินเฟ้อใช่ไหม จะเฟ้อมากเฟ้อน้อยไม่เป็นไร แต่มันเป็นทิศทางที่ดีของเศรษฐกิจถ้าเงินเฟ้อเริ่มมา จะเห็นว่าตัวเลขภาพรวมที่เขาสรุปมาให้เนี่ย อันนี้ให้ดูไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้ว จะเห็นว่าตัวเลข พี เอ็ม ไอ Output New Order New New Export Order เห็นไหมคะ มีทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้มาดูตรงนี้ Input Price กับ Output Price คือเกี่ยวกับราคาเห็นไหมคะว่ามันเกิน ห้าสิบ ไปแล้ว พอเกิน ห้าสิบ เป็นสัญญาณของเงินเฟ้อ ถ้าเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้สกุลเงินของประเทศที่เราสนใจแข็งค่าขึ้นนะคะ เอาล่ะ มาดูนี้กันต่อ พอพูดถึงเฮ้ยเงินเฟ้อเพิ่มขึ้น เศรษฐกิจก็จะมีการฟื้นตัวที่ดีใช่ไหมคะ ทำให้สกุลเงินนั้นแข็งค่า แต่ทีนี้ถ้าเรามาดูที่สหรัฐอเมริกา ในช่วงโควิดที่ผ่านมาตัวเฟดเองก็แก้ไขสถานการณ์ด้วยอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ โดยการอัดฉีดสภาพคล่องอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบ ทำให้เงินเนี่ยปริมาณเงินก็เพิ่มขึ้นอย่างมากมายใช่ไหม เมื่อปริมาณเงินเพิ่มขึ้น demand มากกว่า supply ราคาสินค้าก็เพิ่มขึ้น เงินเฟ้อก็เริ่มมา แต่ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แต่ว่าตัวเลขล่าสุดของ ซี พี ไอ ที่ประกาศออกมาเป็นไงคะเนี่ยรอบนี้ เริ่มดีขึ้น ตอนแรกติดลบนะ แล้วก็ปรับขึ้นอย่างต่อเนื่อง เห็นไหมคะ ก็เป็นสัญญาณเงินเฟ้อแล้ว มาดูกราฟนี้กันค่ะ ผลตอบแทนพันธบัตร ห้า ปีของสหรัฐ จะเห็นว่ามันเริ่มปรับเพิ่มขึ้น เห็นไหมคะ พันธบัตรระยะสั้นเริ่มปรับเพิ่มขึ้นเป็นสัญญาณของเงินเฟ้อในอนาคต ซึ่งมาแล้วนะ และถ้าเรามาดูพันธบัตรระยะ สิบ ปีของเขา จากในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ในระดับต่ำนะคะ แต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเริ่มกลับขึ้นแล้ว ก็เป็นทิศทางให้เห็นถึงเงินเฟ้อ และถ้าเราพูดถึงเงินเฟ้ออีก แล้วเราก็เอาพันธบัตร สิบ ปีเนี่ยจุดคุ้มทุนนี่คือเส้นเงินเฟ้อ อันนี้คือราคาผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาล สิบ ปีมาชนกันในช่วงโควิด โอ้ไปคนละทิศคนละทางเลย แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือนี่คือเดือนล่าสุด เป็นไงคะ ผลตอบแทนพันธบัตร สิบ ปีเริ่มกลับขึ้น และเงินเฟ้อ เงินเฟ้อเนี่ยถ้าอยู่แบบเนี้ยโอเค แล้วถ้าผลตอบแทนของเขาเนี่ยค่อยๆ ปรับขึ้นปรับขึ้นไปถึงเงินเฟ้อ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ดีของเศรษฐกิจที่มันฟื้นตัวของสหรัฐ เลยมองว่าในระยะสั้นเนี่ยค่าเงินของ ยู เอส ดอลลาร์อาจจะมีโอกาสที่จะแข็งตัว ทำไมถึงพูดระยะสั้น เพราะว่าในระยะยาวอันนี้ไปเอากราฟ ยู เอส Dollar Index ในรอบ สิบหก ปี เป็น cycle ของ Nautilus เนี่ยมาให้ดู จะเห็นว่าในทุกๆรอบ สิบหก ปีเนี่ยมันก็จะเป็น cycle ของมัน กราฟล่าสุดเขาบอกว่าจุด peak ที่สุดของ ยู เอส ดอลลาร์ในรอบนี้มันอยู่ที่เดือน สาม วันที่ สามสิบเอ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วเขาบอกว่ามันจะมีโอกาสปรับตัวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆ จนจบรอบขาลงเนี่ยในวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบห้า อันนี้ก็น่าสนใจ เราก็ต้องมาดูกันว่ามันจะเป็นอย่างที่เขาคาดการเอาไว้หรือเปล่า แต่ก็มีโอกาส แต่ว่าถ้าพูดถึงในระยะสั้นในการพักแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปก่อน ก็น่าสนใจ เพราะว่าเรามีตัวเลขเงินเฟ้อที่ส่งสัญญาณมาก่อนหน้านั้นใช่ไหม แต่พอพูดในระยะยาว โอกาสที่จะลงก็มีสูง เพราะว่าเฟดเองก็อัดฉีดเงินเข้าไปในระบบเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะใช่ไหม มาพูดถึงเฟดก็ต้องมาพูดถึงราคาอันนี้กัน อัตราเงินเฟ้อหรือว่าผลตอบแทนพันธบัตร ห้า ปีของสหรัฐ นี่คือเส้นสีขาวที่พูดไปเมื่อกี้ ในช่วง สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเขาก็ปรับเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง มันก็ปรับเพิ่มขึ้นไปพร้อมกับราคา commodity commodity ที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมาคืออะไรบ้างนะ ทองคำใช่ไหมคะ แร่เงินเนาะที่เห็นได้ชัดเลย ก็จะมีการปรับขึ้น ทีนี้มันตอนนี้มันจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนถ่าย asset allocation หรือเปล่า หรือว่าจะพักฐานเพื่อไปต่อ เพราะว่ามันก็จะมีทั้งข่าวดีข่าวร้ายในช่วงสัปดาห์นี้ผสมกันค่อนข้างเยอะ อันนี้ก็เป็นทิศทางที่น่าสนใจอยู่ แล้วก็พอพูดถึงทองคำใช่ไหมคะ แล้วเราก็พูดถึงดอลลาร์ เราพูดถึงพันธบัตรรัฐบาล ห้า ปี สิบ ปีของ ยู เอส ทีนี้มาดูกราฟนี้ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือ ยู เอส Dollar Index ที่พอดกราฟโดย Bloomberg นะ อีกอันนึงคือทองคำ จะเห็นว่าในสัปดาห์นี้ราคา ยู เอส ดอลลาร์เริ่ม rebound เห็นไหมคะ เริ่ม rebound กลับขึ้น แล้วราคาทองคำก็ปรับทิศลง เลยมองว่าในอนาคตประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะปรับขึ้น แล้วก็ทองคำอาจจะย่อตัวลงมา แต่ว่าพูดถึงว่าในระยะยาวๆ สาม ปีอะไรอย่างเงี้ย มีโอกาสที่ทองคำจะขึ้นต่อ แต่ว่าในช่วงเนี้ยพูดถึงระยะสั้นในหนึ่งเดือนเนี้ย คิดว่ามีโอกาสย่อตัวลงมาพักก่อนแล้วก็ค่อยไปต่อนะคะนี่จากกราฟนี้ก่อนหน้านี้ก็พูดแต่ ยู เอส ยู เอส ยู เอส มาตลอดเลย มา มาดูกราฟความเชื่อมั่นผู้บริโภคของฝั่งเยอรมนีกันบ้างที่ส่งผลกระทบกับสกุลเงินยูโรนะคะ ตัวเลขรอบนี้เนี่ยมันเป็นตัวเลขดัชนีความเชื่อมั่นภาคธุรกิจเนี่ยมันได้ไปชนบริเวณแนวต้านนัยสำคัญ เห็นไหม คาดว่าในอนาคต โอกาสที่ยูโรจะอ่อนค่าลงในช่วงระยะอันใกล้เนี่ยก็มี เพราะว่าปัจจัยเนี้ยนิดนึงที่ส่งผลนะคะ อันนี้ก็ลองไปติดตามกันดูสำหรับเงินยูโรค่ะ มาดูน้ำมันกันต่อดีกว่าค่ะ ราคาน้ำมัน จะเห็นว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ปริ่มเหลือเกินนะ ไม่ขึ้นสักที ชนชนชนอยู่นั่นแหละ แต่ว่าในอนาคตก็มองว่าปริมาณความต้องการน้ำมันก็มีสูง เอากราฟนี้มาให้ดู คือปริมาณความต้องการน้ำมันโดยสำรวจจาก โอเปก จะเห็นว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ปริมาณความต้องการน้ำมันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น ถึงแม้จะไม่เท่าในปี สองพันสิบเก้า ก่อนโควิด แต่ว่ามันก็เกินครึ่ง เลยมองว่ามีโอกาสที่ราคาน้ำมันจะปรับตัวขึ้นได้อีกจากในราคาปัจจุบัน ทีนี้เราก็ต้องมาดูเทียบกับการฟื้นตัวหรือว่าการเติบโตของ จี ดี พี ด้วย คือในช่วงเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสองของหลายๆประเทศใช่ไหมคะ แต่ละประเทศก็โอ้โหก็ติดลบกันไตรมาสที่สองที่ปรับลดลงจากไตรมาสแรก ก็จะเห็นว่าการติดลบนั้นติดลบนะ แต่ว่าลบน้อยลงก็เป็นทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจในระยะยาวอีกแบบหนึ่ง ก็เลยมองว่าราคาน้ำมันก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้ในอนาคตถ้าใครสนใจการเทรดน้ำมันนะคะ ทีนี้ก็มาดูกราฟน้ำมัน น้ำมันก็จะมีน้ำมัน Brent กับน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ ก็จะเห็นว่าทั้งสองเส้นเนี่ยสีแดงเป็น ดับเบิลยู ที ไอ สีน้ำเงินเป็น Brent ชนอยู่ประมาณนี้ค่ะ ไม่ขึ้นสักที แต่มองว่าในอนาคตก็มีทิศทางที่จะปรับเพิ่มขึ้น ทำไมถึงบอกว่ามีทิศทางที่ปรับเพิ่มขึ้น หนึ่ง ตัวเลข พี เอ็ม ไอ เห็นใช่ไหม มันเกิน ห้าสิบ เมื่อเกิน ห้าสิบ เศรษฐกิจขยายตัว น้ำมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ต้องใช้เวลาเศรษฐกิจขยายตัว เห็นไหม แล้วก็ความต้องการน้ำมันจากกราฟ โอเปก เมื่อกี้ก็เพิ่มขึ้น ก็เป็นสองเหตุผลใหญ่ๆที่มองว่าอนาคตราคาน้ำมันมีโอกาสไปต่อได้นะคะ เอ่อ เมื่อกี้พูดถึงน้ำมัน ตอนนี้มาพูดถึงฝั่งนิวซีแลนด์กันบ้าง เมื่อต้นสัปดาห์เองเนี่ยนิวซีแลนด์ก็ออกมาประกาศว่าประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เกิน หนึ่งร้อย วันก็เป็นอะไรที่ดี แต่พอวันศุกร์อยู่ๆก็มีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทีนี้เขาทำไง เขาก็ล็อกดาวน์ประเทศเลย ยาวนานไปจนจบวันที่ ยี่สิบหก สิงหา เลยส่งผลให้สกุลเงินนิวซีแลนด์อ่อนค่าแบบฉับพลัน นี่ค่ะ ในช่วง ในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเลย แล้วก็ผสมกับตัวเลขที่เพิ่งประกาศออกมาก็คือตัวเลขเงินเฟ้อ เงินเฟ้อของนิวซีแลนด์อยู่ในระดับติดลบ ถ้าเงินเฟ้อติดลบก็แสดงว่าดีไหมคะเนี่ย ก็ไม่ดี สองเหตุผลนี้ก็เลยทำให้ช่วงในระยะสั้นเองนิวซีแลนด์ก็ปรับตัวอ่อนค่า ทีนี้เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะว่า เอ๊ะ คู่เงินไหนที่น่าสนใจถ้าหากเอานิวซีแลนด์ไปเข้าคู่กัน มาดูคู่เงินที่น่าสนใจประจำสัปดาห์กันค่ะ เมื่อกี้พูดถึงนิวซีแลนด์ใช่ไหมอ่ะ ก็เอานิวซีแลนด์ไปเข้าคู่เลย เมื่อนิวซีแลนด์คู่กับ ยู เอส ดอลลาร์นะคะ ก็จะเห็นว่ามันเป็นการ กลับตัวจากขาขึ้นเป็นขาลงเนาะ ในราคาปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าสาม ถ้าราคาเนี่ยทะลุลงมาได้ก็มีโอกาสลงมาเก็บในระยะสั้นที่ ศูนย์จุดหกสามแปด นะคะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็นิวซีแลนด์เหมือนกัน แต่เป็นยูโรเทียบนิวซีแลนด์ ถ้ามองกันในระยะแบบระยะใกล้ๆ สัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็จะมองว่ายูโรก็ยังแข็งค่าอยู่ในช่วงนี้ เมื่อเอามาเทียบกับนิวซีแลนด์จะเห็นว่าราคาเขาทะลุแนวต้านนัยสำคัญไปละ ทะลุที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้าห้า มองว่าโอกาสในระยะสั้นก็ไปที่ หนึ่งจุดแปดสองสอง ถ้าขึ้นได้ก็ไปต่อที่เป้าหมายนี้นะคะสำหรับยูโรเทียบนิวซีแลนด์ แต่ถ้าเอา ยู เอส ดอลลาร์มาเทียบยูโรล่ะ ตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีทั้งเงินเฟ้อ มีวัคซีน มีโควิด มีการทำ คิว อี มีสิ่งต่างๆที่ทำให้เกิดการเปลี่ยน asset allocation ในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ก็เลยทำให้คู่เงิน อี ยู ก็จะเป็นท่านี้ sideway ก่อน sideway ซึ่งมองว่ารอก่อน รอว่าราคาเนี่ยจะเบรกไปทางไหน แล้วก็ค่อยวางแผนต่อ อันนี้เป็น อี ยู ใช่ไหมคะ มาดูอีกคนนึงค่ะ ที่เป็น sideway ลักษณะเดียวกันก็คือ จี ยู เหตุผลเดียวกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ราคาทองคำจะเห็นว่าในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ผันผวนน่าดูนะคะ ปรับลดลงมาในคืนวันอังคารเนี่ยมากกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ลงมาเสร็จก็ ปรับขึ้นไป มันมีปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยการเมืองระหว่างประเทศ ปัจจัยเรื่อง โควิด สิบเก้า เนาะ แล้วก็มีปัจจัยเงินเฟ้อของสหรัฐที่เริ่มเข้ามา เลยทำให้มันทำให้ราคาทองคำเนี่ยผันผวนในช่วงนี้ มองว่าในส่วนตัวนะ มองว่าราคาทองคำเนี่ยอาจจะปรับลงมาต่ำถึง หนึ่งแปดหนึ่งห้า ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ต้องวิเคราะห์ในทุกๆวันกับราคาทองคำ เพราะช่วงนี้มันผันผวนมากนะคะ แต่มองภาพรวมในระยะไกลๆเลยนะ มองว่ายังไงมันก็จะขึ้นต่อแหละ แล้วก็อย่าลืมนะในคืนวันพฤหัสมีการประชุม FOMC มันจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำจะมากจะน้อยแค่ไหน อันนี้คุณก็ต้องติดตามดูนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจะเปิดออเดอร์ก็ต้องวางแผนอย่างมีสตินะคะ อย่าใช้หูลงทุน อย่าใช้อารมณ์ลงทุนนะคะ ค่อยๆวางแผน ใครวางแผนในใจก็เขียนเป็น short note จะได้ทำให้สติมั่นคงมากขึ้น แล้วก็ทุกออเดอร์นะคะ อย่าลืม stop loss ช่วงนี้ตลาดผันผวนนะคะ ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมเนาะ ประเด็นที่น่าสนใจในสัปดาห์นี้มันก็มีหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าการประชุม FOMC ที่พูดไปแล้วนะคะ ที่ส่งผลกระทบแน่นอนเนาะ สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวจะกลับไปตอบให้ค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ